สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนโจทย์ปัญหาในเรื่องของการนับจำนวนขา นับจำนวนหัวนะครับของสัตว์แต่ละประเภทนะครับซึ่งในโจทย์ลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ส่วนมากจะนำไปออกในการสอบกพ.นะครับสอบบรรจุงานนะครับซึ่งมันเป็นวิชาความรู้ความสามารถทางด้านตัวเลขนะครับ เรามาดูข้อที่1นะครับซึ่งจะนำมา ทำกันมาคุยกันในวันนี้นะครับ โจทย์ถามว่าฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับเลี้ยงไก่ หมูและวัวไว้รวมกัน โดยสัตว์แต่ละชนิดมีจำนวนอย่างละเท่าๆกัน เมื่อนับขารวมกันได้150ขานะครับอยากทราบว่าสัตว์เลี้ยงสัตว์ไว้อย่างละกี่ตัว นะครับวิเคราะห์โจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับมันมี สัตว์อยู่3ชนิดนะครับเรานับขารวมกันได้150ขานะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้มีตัวเลือกมาถ้ามีตัวเลือกมา โจทย์ประเภทนี้ลักษณะนี้เราสามารถหาคำตอบได้โดยการนำช้อยตัวเลือกนี้ไปแทนค่าแล้วก็ไปคูณจำนวนขาก็สามารถที่จะ ออกมาซึ่งคำตอบได้นะครับแต่ถ้าไม่มีตัวเลือกล่ะครับก็จะเป็นการยากนะครับโอเคเรามา ทำกันเลยนะครับว่าจะมีวิธีการคิดอย่างไรนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับ ทำยังไง น้องๆนักเรียนหลายคนคงจะ มีวิธีการคิดอยู่ในใจบ้างแล้วนะครับเรามาดู แบบที่คุณครูจะนำมา อธิบายวิธีการในวันนี้นะครับ วิธีการเริ่มแรกนะครับวิธีทำคือ จำนวนสัตว์นะครับจำนวนสัตว์ เท่ากับ เราก็จะต้องหานะครับหาค่าของมันในตามสูตรนะครับ ขารวมนะครับขารวม นะครับหารด้วยผลบวกนะครับผลบวก ของจำนวน ขาสัตว์นะครับขาสัตว์ แต่ละประเภทนะครับแต่ละประเภท นะครับนี่คือวิธีการที่จะหาคำตอบออกมานะครับจำนวนสัตว์ก็คือจำนวนสัตว์ที่มันเท่ากัน นะครับหาได้จากไหนหาได้จาก ขารวมหารด้วย ผลบวกของจำนวนขาสัตว์แต่ละประเภทหรือแต่ละชนิด นะครับในข้อนี้เนี่ยนะครับขารวมของเราคือเท่าไหร่ครับ เรานับรวมกันได้เท่ากับ150ขานะครับ150ขาก็คือ ด้านบนจะเป็น150หารด้วยอะไรครับหารด้วยผลบวกของจำนวนขาสัตว์แต่ละประเภท นะครับในข้อนี้มีไก่มีหมูและมีวัวนะครับ ในการหาสัตว์ในการหาขาสัตว์นะครับเราจะต้องหา ขาสัตว์และก็ จะต้อง ทำในสภาวะที่สัตว์มันเป็นปกตินะครับไก่ต้องมีกี่ขาครับไก่มีอยู่2ขานะครับไก่มีอยู่2ขาหมูมีอยู่4ขา วัวก็ต้องมีอยู่4ขาเช่นกัน จะเป็นไก่พิการ เป็นหมูพิการขาเพิ่ม ขาเกินหรือขาไม่ถึงไม่ได้นะครับจะต้องเป็นลักษณะคือไก่มี2ขาหมู4ขาวัวก็ต้อง4ขาเท่านั้นนะครับดังนั้นผลรวมของจำนวนด้านล่างก็คือ2บวก4บวก4ซึ่งได้เท่ากับ10นะครับได้เท่ากับ10ทีนี้ ก็เป็นการง่ายนะครับตัดเลยครับ หารกันได้เท่ากับ15ตัวนะครับในข้อนี้เนี่ยนะครับคำตอบของเราก็คือตอบเท่ากับ15ตัวจะมีสัตว์แต่ละชนิด15ตัว เรามาตรวจสอบคำตอบนะครับว่าใช่ไหมนะครับ ไก่นะครับไก่15ตัวไก่มีกี่ขาล่ะครับไก่มีอยู่2ขา15คูณ2ได้30นะครับ30ขา ทีนี้หมูมีอยู่4ขาตัวละ4ขาหมูมีอยู่15ตัว15คูณ4เท่ากับ60ครับ60ขา นะครับ วัวก็เช่นกันครับมีอยู่15ตัวเพราะว่าแต่ละประเภทนี้เท่ากันนะครับคูณด้วย4เท่ากับ60ขานะครับรวมทั้งหมดนะครับจึงได้เท่ากับ150ขานะครับซึ่งตรงตามที่โจทย์ ให้มาคือรวมขาสัตว์ทั้ง3ชนิดเท่ากับ150ขานะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สัตว์แต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยนะครับเลี้ยงไว้อย่างละ15ตัว เป็นคำตอบข้อที่1นะครับ ข้อที่2นะครับข้อที่2โจทย์ถามว่านะครับ นับจำนวนรวมขาม้าและวัวได้ทั้งหมด220ขานะครับโดยมีม้าน้อยกว่าวัว อยู่5ตัวอยากทราบว่ามีม้าทั้งหมดกี่ตัว นะครับโจทย์ข้อนี้มีตัวเลือกให้มานะครับ4ตัวเลือก20ตัว25 30 35ตัวตามลำดับ นะครับ ซึ่งคุณครูได้บอกไปแล้วว่าถ้ามันมีตัวเลือกมันไม่ยากแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีตัวเลือก น้องๆนักเรียนจะต้องรู้จักวิธีการหาคำตอบในโจทย์ประเภทนี้ นะครับ วิเคราะห์โจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับมีสัตว์อยู่2ชนิด นะครับ2ชนิดคือม้ากับวัวนะครับซึ่งเราเอาขาไปรวมกันเนี่ยนะครับนับขารวมกันเนี่ยได้220ขาโดยเงื่อนไขเขาบอกว่าม้าจะต้อง น้อยกว่าวัวอยู่5ตัวนะครับซึ่งมีม้าน้อยกว่าวัวอยู่5ตัวดังนั้นในข้อนี้ วัว จะต้องเยอะกว่า 5ตัวนั่นเองนะครับมาดูวิธีการคิดหาคำตอบในข้อนี้นะครับ เอาวิธีการก็คือ จำนวนหมานะครับจำนวนหมา นะครับบวกกับวัว ถ้าเราไปดูขานะครับหาได้จากนะครับขารวมนะครับขารวม หารด้วยจำนวนขาของสัตว์นะครับจำนวน ขาของสัตว์ ขารวมเท่าไหร่ครับขารวมของเราในโจทย์เขากำหนดให้ว่า ม้ากับวัวมีขานับรวมกันได้เท่ากับ220ขานะครับขารวมคือ220ขานะครับ ส่วนด้วยจำนวนขาของสัตว์ ในโจทย์ข้อนี้นะครับจำนวนขาของสัตว์ก็คือ ม้ากับวัวนะครับม้ากับวัว ขาจะมีตัวละ4ขาใช่ไหมครับขาจะมี4ขาม้าก็4ขาวัวก็4ขา เราเอา ขาของมันเนี่ยนะครับมาแค่ บอกว่าตัวเดียวเนี่ยนะครับมีอยู่4ขาไม่ใช่เอาขาม้า1 4ขากับขาวัว4ขามารวมกันเป็น8ขาซึ่งตัวด้านล่างจะเป็น8ไม่ใช่นะครับคือประเภทของม้ากับวัวนี้คือมีอย่างละ4ขาด้านล่างก็คือ ส่วนด้วย4นะครับส่วนด้วย4 220นะครับหาร4ได้เท่ากับ55นะครับ55อะไรก็คือ55ตัว นะครับแสดงว่าม้ากับวัวรวมกันเท่ากับ55ตัว โจทย์เขาถามอะไรครับเขาไม่ได้ถามว่ารวมกันเนี่ยนะครับมีม้ากับวัวรวมกัน55ตัวไม่ใช่นะครับเขาถามว่ามีม้าอยู่กี่ตัวนะครับซึ่งวัวกับม้านะครับมันรวมกันเท่ากับ55ตัวเราจะหาจำนวนที่ น้อยกว่าก็คือหาม้านะครับ เราก็ต้องใช้สูตรนี้คือจำนวนที่หาจำนวนที่น้อยนะครับจำนวนที่น้อยหาได้อย่างไรนะครับหาได้จาก รวมนะครับค่ารวมของม้าและวัวนะครับไปลบด้วยผลต่าง นะครับครูเขียนคำว่าต่าง นะครับหาร2นะครับ ผลรวมมีทั้งหมดกี่ตัวครับมีทั้งหมดอยู่55ตัวนะครับก็เป็น55ลบกับผลต่าง ในข้อนี้นะครับ ม้าน้อยกว่าวัวอยู่5ตัวผลต่างคือ5ดังนั้นตรงนี้ก็เป็น ลบด้วย5ส่วนด้วย2ครับ55ลบ5เท่ากับ50 50หาร2นะครับเท่ากับ25 25คืออะไร25ก็คือ ค่าของหมานะครับซึ่งเป็น จำนวน สัตว์ที่น้อยกว่านั่นก็คือ หมานะครับในข้อนี้จึงตอบข้อที่2นะครับคือมีม้าอยู่ 25 ตัวนะครับ เราลองย้อนไปดูที่ การตรวจสอบคำตอบนะครับการตรวจสอบคำตอบนะครับถ้ามี ม้าอยู่25ตัว นะครับซึ่งมันน้อยกว่าวัวใช่ไหมครับม้านะครับม้า25ตัววัว จะต้องเป็นมากกว่าม้าก็คือ5ตัวก็คือต้องเป็น30ตัว ครับดังนั้นเนี่ยเราลองมา ตรวจสอบคำตอบ25คูณ4คูณขานะครับ25คูณ4ได้100ครับได้100ขา วัว30ตัวคูณ4นะครับคูณขา4ขานะครับ ก็จะได้เป็น120ขา นะครับซึ่งผลรวมของมันเท่ากับ220ขานะครับซึ่ง25ตัว จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอันนี้คือโจทย์ประเภทนี้นะครับ เรามาดูข้อที่3นะครับข้อที่3เขาถามว่า ฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับมีจำนวนห่าน2เท่าของจำนวนแกะ นะครับหากนับขาห่านและขาแกะ รวมกันจะได้200ขานะครับจงหาว่ามีแกะและห่านอย่างละกี่ตัว นะครับในโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับมีสัตว์อยู่2ประเภทซึ่งแต่ละประเภทนี้มีจำนวนขาไม่เท่ากันนะครับห่านโดยปกติจะมีอยู่2ขาแกะโดยปกติจะมีอยู่4ขา นะครับซึ่งมันไม่เท่ากัน แต่ในข้อนี้ห่านจะมีจำนวนตัวที่มากกว่าแกะเป็น2เท่า นะครับเรามา หาวิธีการในการคิดหาคำตอบข้อนี้กันนะครับครูจะกำหนดให้นะครับกำหนดให้ เรามาแทน เป็นตัวแปรครูจะให้กำหนดให้เป็นตัวแปรนะครับในโจทย์ข้อนี้จะสังเกตเห็นว่าแกะมันมีค่าหรือมันมีจำนวนตัวที่น้อยกว่า ห่านครูก็จะให้แกะก่อนนะครับแกะนะครับ ให้แกะเป็น x ตัว แกะเป็น x ตัว นะครับให้แกะ x ตัวทีนี้ห่านล่ะครับห่านจะเป็นกี่ตัวห่าน เป็น2เท่าของแกะก็จะต้องเป็น 2x ตัว นะครับอันนี้คือ ประเภทของตัวนะครับได้แกะ x ตัวได้ห่าน 2x ตัวนะครับต่อไปมาดูขานะครับอันนี้คือตัวนะครับตัว ดูขานะครับ แกะ x ตัวนะครับแกะ1ตัวนี่มีกี่ขาครับ แกะมีอยู่4ขานะครับดังนั้น เราก็เอา x ไปคูณกับ4นะครับซึ่งจะได้เท่ากับ 4x นะครับ 4x ขา นะครับต่อไปห่านนะครับห่าน ห่านมีอยู่ 2x ตัว นะครับ ห่านตัวละ 2 ขา ดังนั้น เราก็เอา 2 คูณจำนวนตัว นะครับ 2 คูณกับ 2x ได้เท่ากับ 4x ขา เราได้แล้วนะครับ ได้แกะ 4x ขา แล้วก็ได้ห่าน 4x ขา จากนั้นเรามา เขียนเป็นสมการนะครับ สมการ ทำยังไงสมการข้อนี้จะได้ลักษณะนี้นะครับ คือ เขาบอกว่านับขาห่านนะครับ นับขาห่าน และนับขาแกะนะครับ รวมกันเท่ากับ 200 ขาใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็เอาขาของแกะและขาของห่านมารวมกันเลยนะครับ จะได้สมการเป็น แกะคือ 4x นะครับ รวมกับขาของห่านคือ 4x ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 200 ขานะครับ แก้สมการจะได้ว่า 4x บวก 4x เป็น 8x ครับ 8x เท่ากับ 200 ครับ ย้ายข้างครับย้าย 8 ลงไปหารนะครับ ได้ x เดียวเท่ากับ 200 นะครับ หารด้วย 8 นะครับ 200 หารด้วย 8 ซึ่งก็จะได้ x เดียวเท่ากับ 25 นะครับ 25 25 นี่คือ 25 อะไร เราก็ไปดูที่โจทย์กำหนดให้ เริ่มแรกนะครับ x เท่ากับ 25 นั่นก็คือแกะ จะมีอยู่ x ตัว ซึ่ง x ตัวตัวนี้ก็คือ x คือ 25 นั่นก็คือ ใน ฟาร์มแห่งนี้จะมีแกะอยู่ 25 ตัวนะครับ ดังนั้นนะครับจะมีแกะอยู่ 25 ตัว และจะมี ห่านอยู่ห่านเป็น2เท่าของแกะ ห่านคือ 2x นั่นก็คือ 2 คูณกับ 25 ซึ่งเท่ากับ 50 ตัว เราก็จะได้ คำตอบของข้อนี้ก็คือตัวเลือกข้อที่ 3 นะครับ คือ มีแกะอยู่ 25 ตัว แล้วก็มีห่านอยู่ 50 ตัว ใช่ไม่ใช่เราไปตรวจสอบคำตอบกันนะครับ มีแกะอยู่ 25 ตัวครับ 25 ตัว ขาของแกะแต่ละตัวก็คือ 4 ขานำ 25 ไปคูณกับ 4 ได้เท่ากับ 100 ขาครับ 100 ขา ต่อไปห่านครับห่าน มีอยู่ 50 ตัว คูณจำนวนขาห่านตัวละ 2 ขาได้เท่ากับ 50 คูณ 2 เป็น 100 นะครับ ผลรวมของมันก็คือ 200 ขาเป็นไปตามโจทย์ที่กำหนดให้ในการนับขาห่านและแกะ นะครับ ซึ่ง เป็นคำตอบที่ถูกต้องในข้อที่ 3 นะครับ นี่คือวิธีการในการทำโจทย์ประเภทนี้ นะครับ คุณครูจะมีเรื่องราวอะไรดีๆในเรื่องของคณิตศาสตร์มาฝากอยู่เรื่อยๆ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ